สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี วันนี้จะไป ดูงานนะครับที่ นราธิวาส กับ ซับแปดนะครับ ไปดูว่า จะต้องปรับปรุง อย่างไรนะครับ ตัวอย่างรอตันบาตู สภาพโรงสูบ
1.1.5
3
3 เมตร โอ้เหลือหมดแล้ว
ทางดูด ประมาณ 20 เมตร สระน้ำดิบ 21 เมตร จากลงสูบถึงเสา21 เมตร 50ถึงขอบล่าง โอเค อันนี้ต่อทางตรงเลยนะ ต่อทางส่งจากโรงสูบ ถึงกลอง 50 เมตร ต่อทางดูดทางตรงกันนะ
จริงๆเราใจได้รู้ มันแรกกว่านะ วัดหน่วยเพี้ยน
อันนี้ใช้งานอยู่ไหมครับปกติ
ใช้อยู่ใช้อยู่
อ๋อ
เมื่อกี้สูบเต็มอยู่ติดอยู่ที่
อ๋อ
แต่ว่าใช้ต่อประมาณจะต่อตรงไงคือใช้แล้วก็มาใช้เลยไง
ไอ้นี่20คิวนะ
20
20ตัวนี้
คือ
ตั้งเนี่ยครับตั้งนี้น่าจะ4 เลยไหม
สี่ห้า
สภาพบ่อตกตะกอนนะครับ
ดินน้อยๆเลย
เป็นสระน้ำไป
นานแล้วใช่ไหม นานแล้ว เป็นอะไรบ้าง อ๋อพอกิน กินเลย อ๋อ ไอ้
ให้ดูไปกันนะ
เดี๋ยวใต้ในใต้เรียนเปลี่ยนนะใต้หมดเลย
ไอ้นี่ไปตั้มหลอกไม้ไปเลยนะ
ไอ้นี่มีอยู่นะ
สีหน้ากันตรงนี้
ทางกลอง ความหมายพี่กองที่ว่าปั๊มมนูมัน1.5มันจะทำให้ตรงเนี้ยมันไล่เร็วเกินไปใช่ไหม พอมันออกมาจากงานปั๊บมันจะไล่เร็ว
ใช่ เราต้องการแค่10 คิวต่อชั่วโมง
10 คิวต่อชั่วโมงถึงอัตราการไล่
แต่เราเอาแรงมา3แรงมามันทุบได้20กว่าคิว
พอทูบเร็วปุ๊บมัน
ต่อชั่วโมง ซึ่งมันตกตะกอนไม่ทันเขาออกแบบ
อ่า
ไว้ เวลาจะเวลา ตรงนี้ทำคิดว่า
คือตรงเนี้ย จังก็ไม่เข้าใจเขาว่าเอาตามแรงดีว่ามันแรงดีขึ้นมาปะนั้น แต่ว่าทุกประทุกมันไม่จ่ายนะ
มันทำ
ไอ้ตัวนี้ไม่หล่นที่ตัวนี้
ไม่ได้รู้จำก็มาดูทำไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ เราทำคิดว่าเลยมันดูเลยนั่น
ไฮดรอลิกจำ
คิดว่า
อ่า
คิดว่ามันไอ้นี่ยกขึ้น
ไม่จะมือ เมื่อน่ะมันลาดเอียง
ไม่ไอ้ตัวยูเนี่ยมันได้จะเท่า
เกือบเท้าอะ
ระดับ
ระดับมันต่างกันอยู่นิดเดียว
พลาด เกียร์ยาก ตามเรื่อง คือเดิมมันจะต้องเทียบนี้ ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวไปปรับ ก่อนนี้ขึ้นมาตรงนี้ว่า กี่เซนนะ
30
จ่ายสารเคมีก็คือสารส้ม
ใช่
และปูนขาวปูนขาวนี่อาจจะใช้ไม่ใช้ก็ได้
ครับ
มันขึ้นอยู่ว่าถ้าน้ำเป็นกรดอย่างที่นี่น้ำน่าจะเป็นกรด
ครับก็
ก็เลยต้องเอาปูนขาวช่วยปรับน้ำให้เป็นกลาง พอน้ำเป็นกลางแล้วก็มันจะ สารส้มมันช่วยจับตะกอนมันทำให้ น้ำเริ่มเป็นตะกอนเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยประมาณช่องเนี่ย เสร็จแล้วมันสมบูรณ์ไปมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นไปตกตะกอนลงตรงนั้น แต่ตรงนั้นเราต้องถ่ายตะกอนทิ้งทุกวัน
อืม
เสร็จแล้วน้ำในถังนั้นเนี่ยมันจะใสขึ้นใสขึ้นแล้วมันจะเอ่อล้นมา ลงถังกรองตัวนี้เป็นตัวกรอง
ก็
เนี่ย ใส่กรองกดกรองใส่กรองมันพวกนี้
ฝากบันไดนู่นกันก็ได้พี่
กันไปเลย ลูกตัดเล็บเทียม
อ่า